มีเส้นด้วย
อ่าเส้นเล็ก
มีใบกะเพราด้วย แต่เราทำแบบคลุก
ใช่
คลุกคลุกคลุกหรือคอสรุกอไก่
คลุกเคล้า
อ๋อคลุกเคล้านะอืม
ไม่ไปคลุกนั่นคลุก
คลุก หอมมาก
อืม
หอม
หอมสิ
กะเพรากะเพราใส่ เราได้ซอสกะเพราของเราแล้ว
เบาไฟหน่อยก็ได้พ่อ
แล้วเราก็พยายามเอาน้ำออกให้หมด เพราะเราจะมีน้ำกะเพราให้เขาซึมไง โอเคนี่ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยอีกแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ครับ กับรายการยอดเชฟไทย
อ่า
วันนี้ทำอะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึกแน่นอนมีปลาหมึกเห็นต่อหน้าต่อตามีเส้นด้วย
ใช่ อ่าเส้นเล็ก
มีใบกะเพราด้วย โอ้โห เส้นเล็กกะเพราปลาหมึก
คลุก
แต่เราทำแบบคลุก
ใช่
คลุกคลุกคลุกหรือคอสรุกอไก่
คลุกเคล้า
อ๋อคลุกเคล้านะ
ไม่ไปคลุกนั่นคลุก
คลุก อืมนี่รอลิงเข้าไปหน่อยนะ โอเค
ใช่
เราจะมีน้ำต้มสำหรับลวกเส้น
ครับ
นะ เราก็จะมีน้ำมันสำหรับทอดปลาหมึกกับทอดใบกะเพรา
ใช่ ใบกะเพรา
แล้วเรามีหม้ออันหนึ่งเราจะผัดซอสกะเพรา
อืม
สำหรับที่เราจะเอามาเคล้าเวลาลวก
เขากับเส้น
เส้น แล้วก็ใส่ปลาหมึกที่ทอดลงไป
อืม
นะกินคู่กับสลัดเอาล่ะท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เริ่มทำอะไรก่อน
ตอนนี้หมึกดิ
นะเอาเอาหมึกเอาสนใจหมึกก็เอาหมึกไป
หมึกก่อนดิหมึก อืม
เดี๋ยวเราทำซอสกันครับ มีพริกอย่างนี้ แล้วก็มีพริกนี่ด้วย มีกระเทียม
ระวังมีดนะ
หยิบมันนะ
อืม
โอเค อันนี้นะ ไม่สนใจเลยฮะ
อืม
สนใจแต่หมึกโอเค นี่คือพริกแดงจินดานะใครชอบพริกขี้หนูสวนก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยชอบสีแดงหน่อยก็เอาคั่วไปทางนู้น เราก็จะมีข่าด้วย อืมนี่ ข่าแค่นี้พอ แล้วก็มีพริกใส่ลงไปในครกข่าซอยนิดนึงตำจะลำบากหน่อย ซอยให้ละเอียดหน่อย ไข่ มีไหมหมึกมีไข่ไหม
อืม มี
แสดงว่าตัวเมีย
อืมมีมีไข่ใช่ไหม
ใช่
อืม
ตัวผู้มีไหมอ่ะ
ตัวผู้มีที่
มีด้วย
เอ้ยไม่มี
<laughs> เจ้ย พริก นี่ เสร็จแล้วก็ของแห้งๆเราก็ตำก่อนเลย
อืม
โอเคถ้ามีเครื่องบดรอไว้แล้วด้วยทำเลยครับ ตำพอหอมนะ ใส่ นี่เลยครับ กระเทียม โอ้โหหอมเลยเนี่ย หอมมาก
อืม
หอม
หอมสิ
นะ หมึกหอมไหมหมึกอะ
หมึกก็กินหมึกอะ
หอมไหม
หอมเนี่ย
เอ้ยหอมเหลือเกินปลาหมึกเช็ดน้ำเดี๋ยว ลูกพี่ถูกกระเด็น เดี๋ยวนี่ตำแล้วเรียบร้อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะ ตำพอหอม แล้วเราก็ใส่เครื่องปั่น แต่เดี๋ยวมาผัดตามหลังครับนี่ เครื่องปั่นเครื่องปั่นโซบ ปั่นแบบนี้ต้องปั่นมีน้ำนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องหาน้ำใส่ไม่ต้องแอบมองหรอก ไม่ต้องแอบมอง ต้องมี น้ำล้างครกเดี๋ยวหาน้ำล้างครกหน่อยได้แล้ว
ใช่
น้ำล้างครกเรา โอเค ใส่ลงไป นี่น้ำมันหอย สองช้อน แล้วก็น้ำปลาหน่อยครับ เราก็จะมาปั่นครับ โอเค ลองนะปั่นดู โอเค เรียบร้อยเราก็จะมาผัดซอสกัน ตามหาที่กองอะเมื่อกี้เราคุยว่าที่อ๋ออยู่นี่ ไม่พูดเลยเนี่ยเป็นไง เป็นไงเนี่ย
เอามานี่เอามานี่
ถามนั่นถามนี่ก็ไม่พูดเอ๊ะอาจจะ พวกนี่มั้ยเนี่ย ถามนั่นถามนี่ก็ไม่คุยด้วยเลย
ไอ้ที่ไม่คุยนึกไม่ออกกันว่าเอามาวางไว้ที่
ที่เราปั่นนี่คือต้องการละเอียดเลยใช่ไหม
ก็
อยากจะให้ละเอียด
ก็คือเน้นแต่น้ำอย่างเดียวเลย
ใช่โอเคเอาละเราปั่นแล้วกรองเราก็ใส่น้ำมันลงไปในนี้เพื่อที่จะผัดเขาครับ แล้วก็ปรุงรสในนี้ให้หอม ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการผัดซอสนะครับ
เอาใบกะเพราเหรอ
เด็ดใบกะเพราหน่อย เด็ดเดี๋ยวเผื่อทอดกับเด็ดใส่ในนี้ซอส
เอาเยอะไหมกะเพราอ่ะ
นะเอาแบบ ทอดด้วยแล้วเอาแบบใส่ในนี้ด้วย ขอชิมก่อน อืม กะเพรากะเพราใส่ สด นี่ เราได้ซอสกะเพราของเราแล้วเราก็จะยกลง โอเค ไว้นี้ก่อน ซอสกะเพราเรา ทีนี้ถึงเวลาทอดปลาหมึก แสนอร่อยของเรา
อืม
เส้นมานี่ลวก ปลาหมึกแฉะมาปลาหมึกไม่แฉะฮะ
อืม
ลุยเลย ร้อนไม่ทันใจใช่ไหม
อืม
นะเอาเลย อืม
<laughs> ไม่ได้โยน มันกระโดดลงไป เบาไฟหน่อยก็ได้พ่อ นั่นน่ะนั่นน่ะจะเกิดอาการแล้วเห็นไหม มีโล่ยังอ่ะ
ตัวใครตัวมัน
อืมปิดซะก่อนก็ได้ไฟ
ไอ้เนี่ยแปลกมากนะ ปลาหมึกถ้าชุบแป้งแห้งเนี่ยแล้วทิ้งเอาไว้อะไม่ได้
อืม
ปลาหมึกต้องชุบแห้งปุ๊บทอดเลยเพราะว่ามันชื้น
ไม่ได้ หมึกมันคายนะมันคายน้ำออกมาแป้งหลุด
มันหลุดอืม ใช่
ก็ถึงได้ทำสองชั้นไง
ใช่
ทำไมมันกระทุไม่พอไง
ใช่ กินปลาหมึกจะได้หอมกะเพรา
อ่า
เออนั่นกะเพรากรอบปุ๊บปลาหมึกกรอบปั๊บ
ปลาหมึกกรอบทันที
อืม เนี่ยใส่พริกข้งพริกแห้งไว้นี่นะโอ้โห
เอาไหม
เอานี่เอาเท่าไหร่เนี่ย สวยๆ
กี่เม็ด
พอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็เผ็ดแล้ว สุดยอด นี่โอ้โห อันนี้ฝากไว้นี่ก่อน เราก็จะมาดูเส้นลวก น้ำมันกระเทียมใส่เลยสองช้อนโต๊ะ เอาแป๊บหนึ่ง
ดูพอเส้นมันเริ่มใสๆก็เอาได้ละ
โอเคเอาละเราลวกจนเส้นเนี่ยหนีหนีซ่อมอย่างเราแบบนี้นะ นี่เป็นใช้ได้แล้วเราก็พยายามเอาน้ำออกให้หมดเพราะเราจะมีน้ำกะเพราให้เขาซึมไง สุดยอดของความอร่อย เห็นไหม ใส่น้ำมันเจียวกระเทียมลงไปในนี้เนาะ เห็นไหม โอ้โหเสร็จแล้ว <laughs> ซอสกะเพราเราที่เราปั่นเอาไว้ครับ โอเค ผักสลัด กินผักเยอะดีนะ โอเคนี่ ใช่ไหมโอเคแล้ว โอ้โห เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม นี่แหละครับเส้นเล็กคลุกซอสกะเพรากับปลาหมึกทอดครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ เสร็จแล้วเส้นคลุก
อืม
ซอสกะเพราเรา ซึ่งโอ้โหต้องชิมแล้ว
ชิม
มันต้องชิมไปพร้อมกับอะไรอ่ะ
ผมกับหมึก
yes แล้วเราก็มีซอสเพราะปลาหมึกเราเนี่ยยังไม่ฉ่ำซอสเท่าไหร่ไง
ไม่ปรุงแล้วใส่เลย
กะเพราเต็มที่เลย เค็มหอมเป็นผัดกะเพรานี่แหละเพราะเราใส่เครื่องผสมของผัดกะเพราจริงๆเลยและปรุงกับซอสแค่นั้นนะส่วนตัวปลาหมึกก็ชุบแป้งแห้งทอดจะเปลี่ยนปลาหมึกเป็นกุ้งก็ได้นะ
ใช่
แล้วก็ไอเดียนี่ก็คือเหมือนกับเราซื้อซอสซอสกะเพราสำเร็จ แล้วก็ไปอยู่คอนโดก็ไม่ต้องไปผัดกะเพราให้ทั่วบ้านทั่วเมืองเหม็นไปหมดก็เอาซอสพวกนี้ลวกเส้นใส่ซอสเคล้ากินได้เลยซอสกะเพราอันนี้นะคือไอเดียครับถ้าไม่ชอบเส้นเล็กอย่างนี้เป็นเส้นหมี่ก็ได้นะ
อืม ใช่ ใช่
ลวกแล้วก็เคล้ากับน้ำมันให้ดีแล้วก็ถ้าซอสที่เหลือก็เก็บเอาไว้ได้เลยหรือทำไว้ยังไม่ต้องทำตัวนี้แต่ทำเป็นซอสเก็บไว้ทำปลาหมึกทอดปลาหมึกลวกแล้วก็จิ้มซอสกะเพราอย่างนี้ก็ได้ก็ไม่เห็นต้องไปผัดอีกเลยก็ได้เป็นผัดกะเพราซอสนะเอาละนี่ครับท่านผู้ชมครับมีดีๆแบบนี้มาฝากกับรายการยอดเชฟไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ได้ ใช่ ใช่
subscribe กันนะครับเพื่อจะติดตามกันต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ใช่
เอาละวันนี้เราสองคนเวลาหมดแล้วครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ สิบโมงเช้า YouTube แล้วก็ Facebook ของยอดเชฟไทย
อืม ใช่
สิบโมงเช้า
ครับ
นะตื่นยัง
ตื่นแล้ว
โอเคเอาละพบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ